สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทาน กระบุงข้าวเปลือก แบบนี้นะ อันเล็กๆ นี่ด้านล่างจะเป็นหกเหลี่ยมนั่นเอง แบบข้าวสารก็มี ด้านล่างเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์มีเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็ริบบิ้น <coughs> สีชมพูพิมพ์ลาย แบบนี้นะ แต่ว่าเขาไม่มีตานะอันนี้ ริบบิ้นอันนี้ไม่มีตานะ ถ้าเพื่อนอยากได้เพื่อนก็แคปไปถามแม่ค้าเอาเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นกากเพชรพิมพ์ลายเหมือนกัน ไม่มีตา ถ้าเพื่อนอยากได้ก็แคปไป อันนี้เราเอ่อเราซื้อมาแบบที่เขาแบ่งแบ่งขายแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัดริบบิ้นเบอร์สอง ริบบิ้นจะมีสามทั้งหมดสามขนาดนะ อันนี้เส้นยาวก่อน เริ่มจากเส้นยาว ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวสิบสี่นิ้ว ใช้ทั้งหมดสองเส้น ถัดมาเส้นกลาง ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง แบ่ง แบ่งด้วยนะ แบ่งแปดมิล ความยาวเก้านิ้ว ใช้ทั้งหมดหกเส้น เส้นสั้น ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง แบ่งแปดมิล ความยาวสี่นิ้ว ใช้ทั้งหมดหกเส้น ไม่งงเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจะเริ่มจากเส้นยาวก่อน ตามด้วยเส้นสั้น คล้องเข้าไป ตามด้วยเส้นยาว แล้วก็เส้นกลาง สอดเข้าตรงนี้ ด้านบน ดึงออกมา กลางออก เอาสองเส้นลอดผ่าน ดึงให้ชิดก่อน แบบนี้นะทีนี้เราจะเปิดเส้นยาวขึ้นมา เส้นยาวนะ เส้นที่อยู่ด้านขวามือ เปิดขึ้น ใช้เส้นสั้น แล้วดึงเส้นยาวมาหน่อย คล้องเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ปล่อยเส้นยาว แล้วก็สานไปเลย เส้นสั้น เอ้ย เส้นกลาง พูดผิดขออภัย เส้นกลาง ตามด้วยเส้นสั้น คล้องเข้าไป ตามด้วยเส้นกลาง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดริบบิ้นที่เราตัดมา สั้น กลาง เอครบแล้วจะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะดึง ด้านซ้ายด้านขวาดึงเข้าหากัน ด้านบนด้านล่างดึงเข้าหากัน ดึงให้ชิด เอ ค่อยๆดึง อย่าดึงแรงเดี๋ยวริบบิ้นมันจะพัง ทีนี้มันจะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะหมุนหนึ่งครั้ง หมุนให้เป็นแนวตรง จับด้านบนกับด้านล่างเข้าหากัน โค้งเข้าหากันแบบนี้ แบบนี้นะ แล้วเราก็สอด เก็บด้านบนก่อนก็ได้ ด้านล่างก่อนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนเลยถนัดแบบไหน สอดไปเลย ด้านล่างด้วย เอแล้วก็ดึงหน่อย ดึงให้เขาชิดกันเนาะ หัวท้าย ด้านขวาก็กำไว้ ด้านซ้ายก็ดึง ไหม มันก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มจากเส้นด้านบนกัน ด้านบนจะมีทั้งหมดหกเส้น จะเป็นแบบนี้นะ หกเส้น เราจะ จับหนึ่งเส้นด้านขวามือ ขวามือนับไปทางด้านซ้ายสองเส้น หนึ่งสอง พาดข้ามไปเลย จับหนึ่ง พาดข้ามสอง ไม่งงเนาะ นี่จับแบบนี้ ข้ามไปเลยสองเส้น เส้นถัดมา ตามนาฬิกาไปเลย ข้ามสอง ข้ามสอง แล้วก็สอง จะเหลืออยู่สองเส้นสุดท้ายที่เรายังไม่ได้สอด จับหนึ่งเส้น อันนี้วิธีทำเดียวกัน หลักการเดียวกันกับผลไม้เลย ดูนะ จับหนึ่ง สอดเข้าตรงนี้ อันนี้ช่องที่หนึ่ง นี่ช่องที่สอง เหลือสองช่องสุดท้าย สอดไปช่องแรกก่อน แล้วก็เส้นสุดท้าย รูเดิมออกช่องถัดไป เห็นไหม จะเป็นตรงนี้ ปล่อยเห็นไหมจะได้เป็น หกแฉกนั่นเอง แล้วก็ดึงหน่อย ดึงนิดนิดดึงพร้อมกันแบบนี้ขวาซ้าย ดึงพร้อมกัน ขวาซ้ายดึงพร้อมกัน ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้ ค่อยๆดึงอย่าดึงแรง ไม่เอ่ย ก็จะได้เป็นหกเหลี่ยม ทีนี้ เราจะใส่เหรียญ อันนี้เราทำให้ดู อันนี้คือไม่ได้ใส่เหรียญด้านหลังมันจะสวยมากเลย แต่ใส่เหรียญเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เหรียญอันนี้ใส่เหรียญแล้วจะเป็นแบบนี้ วิธีใส่เหรียญก็ง่ายๆถอยถอยกลับ ถอยเส้นบน เห็นไหมตรงข้างล่างมันจะมีสองเส้นมันจะคู่กันอยู่ ทุกเส้นมันจะมีคู่ของมันเราจะถอยเส้นด้านบนออก ถอยกลับ ถอยกลับก่อน เราใส่เหรียญเสร็จแล้วเราค่อยสอดเก็บเหมือนเดิม ไม่เอ่ย จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ เปิดออกแล้วก็ใส่เหรียญลงไปเลย แบบนี้วางเหรียญลงไปแล้วก็เราจะพับเก็บตามตามเดิมของเขาเลย พับเข้ามา พับไปเลย พับตามเส้นเดิมของเขาไปเลย ไม่เอ่ยเส้นสุดท้ายเราก็สอด ก็ดึงหน่อยดึงให้เขาแน่น จะได้แบบนี้ พอเราดึงเสร็จแล้วใช่ไหมพอเราดึงเสร็จแล้วเราก็จะสอดเก็บ แล้วก็ สอดไปเลยสอดลงด้านล่าง สอดตามแนวของเขา จะสอดด้าน ด้านบนก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยว ก็สอดลงแบบนี้แหละ คว่ำลงแบบนี้มันจะสอดง่ายกว่าหรือถ้าเพื่อนไม่ถนัดก็หงายขึ้นแบบนี้ แล้วก็สอดขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ทำยังไงก็ได้ที่ตัวเองถนัดนี่เห็นไหมดึงขึ้นอย่างนี้ก็ได้ จะหงายขึ้นหรือจะคว่ำแต่ปกติของเราจะคว่ำลง <laughs> เพราะมันสอดง่ายกว่าเนาะ เห็นไหม สอดไปเลยสอดให้ครบทั้งหกเส้น เส้นสุดท้าย เส้นด้านข้างอย่าเพิ่งตัดนะเดี๋ยวเก็บไว้ไว้ดึงก่อนแล้วเราค่อยตัดทีเดียว เอ้ ครบแล้วหกเส้นทีนี้เราก็จะมาดึง ดึงเขาให้ชิดกัน ดึงให้ตัวถุงมันแน่น ดูด้านล่างด้วย ตรงแล้วไหม เท่ากันหรือเปล่า สมมุติว่าแน่นแล้วแหละถูกใจฉันแล้ว ทีนี้เราจะมาต่อกันที่วิธีตัด วิธีตัดเราก็มีเคล็ดลับวิชามันมาแบ่งปันกัน เราจะใช้กรรไกรตัด สามเส้นด้านหน้าออกไป เราจะเหลือเส้นด้านในทิ้งไว้หนึ่งเส้น ไม่งงเนาะเนี่ยมันจะมีเส้นด้านใน เก็บไว้หนึ่งเส้น สามเส้นด้านนอกเราจะตัดทิ้งไปเลย หรือถ้าเพื่อนขี้เกียจเอ่อมากพิธีก็ตัดไปเลยก็ได้จะตัดขาดไปเลยตัดตัดแบบนี้กันเลย อ๋อ อันนี้เรามาแบ่งปันวิธีทำที่มันทำให้งานเราสวยด้วย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอ่ย จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะสอดเก็บ สอดเส้นที่เหลือเราที่ที่เราเหลือไว้น่ะ ตัดออกมา อันนี้เราจะแนะนำวิธีทำง่ายๆวิธีสอดแบบง่ายๆอันนี้เป็น เศษริบบิ้นที่เราเหลือไว้ เราจะสอดเข้าไปตรงนี้ ทำแบบนี้มันจะ สอดเก็บง่ายพับลงมาเลย สอดตรงด้านบนของเส้นที่เรา ที่เราสอดขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ เห็นไหมด้านบนของเส้นนี้ แล้วก็พับเส้นบนลงมาด้านล่างแบบนี้เห็นไหมมันจะออกมาอย่างนี้ง่ายๆแล้วก็ดึงออก ไม่เอ่ย ดูใหม่อีกครั้ง เศษริบบิ้นสอดขึ้น แบบนี้ ด้านบนที่เราเหลือไว้สอดกลับ ไม่เอ่ย ไหน นี่กด ทำไปเรื่อยๆทำเหมือนเดิม ดึง เส้นสุดท้าย กดเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาดึงหน่อย มาดูความเรียบร้อยของงาน สวยไหม ตรงหรือยัง กดดู ส่วนที่เหลือเราก็ตัดทิ้งใช้ กรรไกรตัด ปลายที่เหลือทิ้งไป ก็ตัดให้มันสวยๆหน่อยเนาะ <laughs> บางทีเราตัดอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มองไม่ถนัด ด้านข้างด้วย ตัด พอเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะได้แบบนี้ นี่ด้านในเห็นชัดไหมเอ่ย ด้านในก็จะเรียบเนียน ด้านนอก ด้านหลัง ด้านล่างของเขานั่นเอง ทีนี้เราจะมาต่อกันที่วิธีทำข้าวเปลือก จะใช้กาวลาเท็กซ์แบบนี้นะ กระป๋องพลาสติก ใช้พลาสติกนะ เพราะว่าเวลาแห้ง กาวเวลามันติดตรงนี้เราจะดึงออกได้ง่าย ช้อนก็พลาสติกเหมือนกัน ก็มี เมล็ด ข้าว หรือจะเป็นพวกธัญพืชก็ได้ พวกถั่วอะไรเงี้ย อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะ สีขาว เป็นข้าว เอ่อ ถ้าเป็นข้าวเจ้ามันจะเป็นสีใสๆเนาะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ข้าวเปลือก นี่ก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือก เลือกเอา ก็ เริ่มจาก กาวก่อน ใส่ อันนี้เราทำส่วนน้อยเนาะ ใส่กาวหนึ่งช้อน นิดหน่อย ครึ่งนิดเดียวก็ได้ นิดนิด ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นข้าวเปลือกนะ เอ้ย ข้าว ข้าวอันนี้ เพราะข้าวเปลือกเรามีน้อยเรา <laughs> จะเก็บไว้ถ่ายรูป เราจะตัก เอา เอาเนี่ยเราตัก แบบนี้ หนึ่งอันเทลงไปเลย คนเลย อันนี้คือ เราผสมเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ จะเป็นแบบนี้ นี่เราก็จะเอากระบุงของเรามา ตักใส่เลย อันนี้รอให้เขาแห้งก่อนเนาะ อันนี้เราทำไว้แล้ว รอให้แห้ง อันนี้เป็นถั่วเหลืองนะ ด้านหลัง อันนี้ไม่ได้ใส่เหรียญ ด้านหลังมันจะสวยกว่า นี่รอให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาตกแต่ง เราจะตกแต่งด้วยดิ้นสี่มิล เป็นดิ้นเส้นแบนนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนชอบเลย อันนี้จะเป็นดิ้นสี่มิล ก็อันนี้ เลือกเอา เอาชอบอันไหนก็ก็เลือกเอาเนาะ จะเป็นขนาดสี่มิล ก็มีโบตกแต่งด้วย นี่แล้วแต่ชอบ เราก็จะใส่สีขาว สีเงินก็ได้ นะ ใช้ปืนกาวแตะไปที่ อีกหนึ่งหยด ใส่อันนี้เข้าไป ไอ้ตกแต่งตามชอบเลยนะ แล้วแต่เพื่อนจะชอบหรือเปล่า แตะอีกหนึ่งหยด โอ้มือสั่น สุดท้าย ติดให้ตรงหน่อยนะ อันนี้เรามองไม่ถนัดเราอาจจะติดเบี้ยวไปหน่อย ก็ตัดออก รอให้แห้งก่อน ก็ตกแต่งตามชอบเลย ชอบแบบไหนก็ หาของตกแต่งมาใส่ อันนี้เราไม่ชอบตกแต่งเยอะ ก็ใส่แค่โบกับอันนี้แค่นิดเดียวก็พอแล้ว ไม่เอ่ย เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆ แต่ทำให้สวยมันยากนะ ก็เพื่อนๆก็ลองทำกันดูเผื่อชอบ อันนี้เราเอามาแบ่งปันกัน ก็น่ารักดีเหมือนกัน ไปละ